Prompt Engineering นะฮะก็คือเราจะคุยยังไงกับ AI นะฮะให้ได้ output ตามที่เราต้องการนะบางทีคุยไปแล้วก็เขียนสั่งลงไปเนี่ย ไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่เราผลผลิตผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ ก็จะมีเป็นศาสตร์ของเขาอีกนะฮะเป็นขั้นตอนวิธีการ หรือว่าเป็นศาสตร์และศิลป์ของเขาอีก ที่ว่าจะเขียนยังไง ที่จะคุยกับ AI สื่อสารกับ AI ยังไงให้ AI ตอบคำถาม หรือสร้างผลผลิตผลลัพธ์ให้เราตามที่เราต้องการได้นะฮะ เออก็เป็นศาสตร์ของมันอีกนะ ไม่ใช่ <laughs> ทำอะไรได้ง่ายๆนะฮะ มาดูนะ Generative AI นะฮะก็คือ AI ที่จะ gen งานออกมาให้เรานะ เป็นรูปแบบต่างๆนะได้หลายรูปแบบ เช่นการเขียนงานออกมานะฮะบทความออกมา การทำกราฟิกออกมา การแปลภาษา การพัฒนาโปรแกรมนะฮะ การบริการลูกค้า การวิเคราะห์ข้อมูล การใช้ข้อมูลในอุตสาหกรรม หรือการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะหรือภาพออกมานะฮะ ขั้นตอนการคุยกับ AI ให้ได้ผลผลิตผลลัพธ์ที่เราต้องการเนี่ยมันก็มีขั้นตอนเรื่อง context เรื่อง role and backstory นะฮะเรื่อง key information เรื่อง instruction แล้วก็เรื่อง expected outcome ก็คือสิ่งที่เราต้องการนั่นเอง